ท่ามกลางพรมแดนที่ทอดยาวกว่า ห้าพัน กิโลเมตร ประเทศไทยไม่ใช่แค่ศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของความหวังสำหรับผู้คนที่หนีภัยจากสงคราม ความอดอยาก และความรุนแรงจากเพื่อนบ้านของตนเอง ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับ สี่ ประเทศในอาเซียน ได้แก่ เมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย แต่ละพรมแดนมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกัน และบางแห่งก็มีรอยน้ำตา ท่ามกลางความทุกข์ทรมานของผู้คนที่หนีเอาชีวิตรอด จากสงครามกลางเมืองและการรัฐประหาร เมียนมา กลายเป็นแหล่งอพยพขนาดใหญ่ที่สุดที่ไหลทะลักเข้าสู่ไทยตลอดหลายทศวรรษ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี กลายเป็นบ้านชั่วคราวของเด็กๆ และครอบครัวหลายหมื่นชีวิต ในช่วงยบเขมรแดง ผู้คนจำนวนมากหลบหนีตายข้ามพรมแดนเข้าสู่สระแก้ว ตราด และอรัญญประเทศ ประเทศไทยเคยมีค่ายผู้อพยพขนาดใหญ่ เช่นค่ายเขาเขียวและเขาระกำ เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมาย เมื่อประเทศลาวเปลี่ยนการปกครองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ความกลัวและความไม่แน่นอนทำให้ชาวลาวจำนวนมากอพยพข้ามแม่น้ำโขงสู่ไทย ในภาคอีสาน เช่น หนองคาย นครพนม มุกดาหาร กลายเป็นจุดพักชั่วคราวของผู้ลี้ภัย ทั้งชาวลาวและชาวม้ง แม้ไทยจะไม่ติดกับเวียดนามโดยตรง แต่เสียงระเบิดจากสงครามเวียดนามก็ดังมาถึงชายฝั่งตะวันออกของไทย ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผู้ลี้ภัยชาวเวียดนามผ่านเข้ามาทางลาวและกัมพูชา เข้าสู่จังหวัดระยองและตราด ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทุกวันนี้ประเทศไทยยังคงเป็นจุดพักพิงของผู้ลี้ภัยหลายหมื่นชีวิตจากเมียนมา แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ไทยยังคงแบกรับภาระมนุษยธรรมด้วยความเงียบงัน ไม่มีใครเรียกร้อง ไม่มีใครบ่น เพราะสิ่งที่เรียกว่ามนุษยธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องมีคำสรรเสริญ ประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่จุดผ่านแดน แต่คือความหวังของผู้คนที่ต้องหนีจากสิ่งที่พวกเขาไม่ได้เลือก ไม่ใช่ทุกประเทศจะยอมเปิดประตูให้กับผู้ลี้ภัย แต่ไทยทำมาตลอดและยังคงทำอยู่